สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ก็เมาส์มอยหน้ายิมโปเกมอนการ์ดเกมครับ ในวันนี้เราจะมาแนะนำการ์ด AR และ SAR ที่จะต้องมี
ใช่ฮะ
ในยุคนี้กันเลย และในวันนี้นะครับ 3 ตัวแรกที่เราจะมาแนะนำต้องเรียกว่าอยู่ในหมวดการ์ด
อืม
SAR ที่เป็นที่ต้องการที่สุดในตอนนี้
ใช่ครับหลายๆคนก็ต้องอยากได้ครับแล้วทุกคนต้องคุ้นเคยอยู่แล้ว
ใช่แล้วครับ นั่นก็คือนี่เลย
อา
นี่เลยครับคาเมก EX นะ
ครับของผมเป็นฟูจิกิบานะ EX แล้วก็ Liston EX ครับ
ใช่แล้วเหล่า starter ของ kanto จากชุด
อืม ฮะ
151 นั่นเอง
ใช่เลยฮะ
เขามี SAR แล้วนี่ครับ สวยมากนะฮะผมถือตัวที่ผมชอบ
โอ้โฮ โอ้โฮผมได้ถือตัวที่ตัวเองก็ชอบเหมือนกัน
แต่
นะฮะ
สวยสวยทุกใบจริงๆ
ครับ
นะครับ แล้วก็ ชุด 151 เนี่ย ตอนนี้ได้ข่าวว่าคือเกลี้ยงแล้วอ่ะ
หมดเกลี้ยง Sold out ครับหากันยากเลยคราวเนี้ย
ใช่แล้วเพราะฉะนั้นพวกนี้เนี่ยมันก็ออกไม่ได้เยอะนะแล้วก็จะหายากที่สำคัญนะครับ
นะฮะ
3 ตัวนี้เขาจะมีแบบ AR ด้วย ก็จะมีทั้งคาเมล เซนิกาเมะฮิโตคังเงะลิซาโดะนะครับฟุจิกิดาเนะฟุจิกิโซก็คือมี AR หมดเลยนะครับก็จะเป็น art ที่สวยมากๆเลยครับถ้าเก็บเรียงกันแบบว่า 9 ตัวจะยิ่งสวยเลยนะครับ นี่ก็คือ SAR ที่เรียกว่า เป็นที่ต้องการที่สุด
อา
ของตอนนี้เลยนะครับต่อไปเดี๋ยวเราจะให้ดูการ์ด
ครับผม
AR แล้วก็ SAR ที่เรียกว่าอยู่ในโหมดเท่กันบ้าง
มา
เท่มากๆเลยครับ ก็คือ 2 ตัวนี้ครับ
อานี่ครับนี่หมวดเท่
นี่เลยของผมเป็นนิโดคิงเนอะ
ของผมเป็น Thunder EX ครับ
ใช่แล้วของอันเนี้ยก็จะเป็น SAR
ครับผม
แต่ว่านิโดคิงนะครับก็จะเป็นตัว AR
อืม
นี่เขาเหมือนกับอยู่ในป่า
อืม
แล้วเขาเหมือนกับราชาแห่งผืนป่าเลย
โอ้โฮก็ใช่เลยครับ <chuckles> คิงจริง
นี่เขาแบบเขายืนแบบเท่มากเลยนะครับ แล้วก็ผมเสียดายนิดนึงตรงที่ไม่มีนิโดควีน
ๆโอ้โฮ
มีแต่ AR นิโดคิง
แต่อันเนี้ยคือแบบสุดยอดมากครบเลยครับสำหรับนกเทพในตำนานนะครับ Fire Freezer แล้วก็ Thunder นะครับ
ใช่แล้ว คือเขาเป็น SAR ของ Thunder ก็จริง แต่เขาเห็น
ใช่
art เนี้ยมาครบเลยเรียกว่าถ้าเปิด SAR ตัวนี้คุ้มมากนะแล้วก็เท่มากๆนะครับสำหรับคู่นี้
ใช่ครับ
แล้วต่อไปนะครับต้องพูดถึง โปเกมอนที่เรียกได้ว่าเป็นที่รักของคนทั่วโลก แล้วก็ของประเทศไทยก็ว่าได้
อะไรครับ
จะมีอยู่ 2 ตัวนะครับก็คือพิกาชู
Capricorn ครับ
นะครับพิกาชูกับคาบิกอนนะครับคือ
นะฮะ
ผมเนี่ยแอบเห็นหลายๆคนอยู่เหมือนกันนะที่เขาจะมีแฟ้มแบบอย่างพิกาชูเนี่ยมีแฟ้มสีเหลืองแล้วมีแต่พิกาชูเลยทุกๆแบบที่ออกในประเทศไทยเลยคาบิกอนก็มีเหมือนกัน
คาปิกอนไม่ต่างกันเลยครับมีคนสะสมคาปิกอนเหมือนกันเพราะว่าคาปิกอนเนี่ยเป็นโปเกมอนที่หลายๆคนรู้จักกันดีแล้วก็รู้สึกว่ามันน่ารักอ้วนท้วมสมบูรณ์ <laughs>
ใช่ครับโดยเฉพาะ art ของอันนี้มาจากชุด 151นะครับของพิกาชูเนี่ยเขาเหมือนกับวิ่งอยู่ในเมือง
อะฮะ ครับผม
ก็จะเป็น art ที่เห็นความสวยงามของในเมืองด้วย
สำหรับคาปิกอนแล้วนะครับบอกเลยว่านอนสบายใจเฉิบมากๆนะครับมีทั้งดิกด้านะแล้วมีโปโปะอยู่ในภาพด้วยบ่งบอกถึงว่าคาปิกอนเนี่ยกำลังนอนขวางทางซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของคาปิกอนอยู่แล้วนะฮะ
เราอะชอบการ์ด AR หรือว่า SAR อย่างหนึ่งตรงนี้แหละคือได้เห็นโปเกมอนเหล่านั้นในจุดที่เขาอยู่จริงๆด้วยว่าตอนเขาใช้ชีวิตอยู่เขาใช้ยังไงเนอะอย่างพิกาชูเนี่ยมันเป็นโปเกมอนที่รักของทั้งคนในโลกโปเกมอนด้วย
ครับผม ใช่ครับ อา ใช่ครับแล้วก็เป็นเพื่อนกับมนุษย์ด้วยนะครับ
ก็ ใช่แล้วก็คือเหมือนจะเห็นอยู่ในเมืองบ่อยเนอะสำหรับพิกาชูนะส่วนคาบิกอนก็อย่างว่าเลย
ครับผม
หลับตลอดกินตลอดนะครับ art ส่วนใหญ่ก็จะนอนอยู่ ต่อไปจะเป็นเทรนเนอร์เดี๋ยวนี้เทรนเนอร์เขาก็จะมีทั้งแบบ
อืม
SR
ครับผม
แล้วก็ SAR
ใช่
เมื่อก่อนเนี่ยเทรนเนอร์จะมีแค่ art เดียวเนอะแค่อาจจะเป็นสีรุ้งอะไรแบบนี้ แต่ปัจจุบันคือเปลี่ยน art ไปเลยนะครับ แล้ว art สูงสุดก็คือ
นะฮะ
SAR นั่นเอง
อืม
ส่วนใหญ่เทรนเนอร์ที่เป็นที่นิยมเนี่ยจะเป็นเทรนเนอร์สาวอยู่แล้ว
แน่นอนครับสาวไม่พอต้องใช้งานได้ด้วย
ใช่แล้วนะครับ แล้ววันนี้เรามีแนะนำ2ตัวครับ
ใช่ครับ
นั่นก็คือจากชุด 151 เลย
นี่
คำเชิญของเอริกาอันนี้ทั้งสวยทั้งดี
นี่ของดีเลยนะครับ
ส่วนอันนี้ nanjamo
nanjamo ก็ถือว่าไปอยู่อีกชุดหนึ่งก่อนหน้านี้ครับ Play Burst นะครับ
ใช่ ก่อนหน้านี้ก็คือหากันแบบว่าแหลกลานมากๆเหมือนกัน
ใช่ครับ
สำหรับ nanjamo เป็นการ์ดที่ใช้ได้ทุก deck
ครับผม
ส่วนคำเชิญของเอริกาจะเห็นว่าเอริกาเหมือนกับเขาอยู่ในโรงปลูกพืชเพราะว่าเขาเป็นหัวหน้ายิมหญ้านะครับของ
อืม
kanto นั่นเองนะครับแล้วก็การ์ดใบนี้เก่งมากๆด้วยนะครับก็คือดึงโปเกมอนลงมาแล้วก็ดันมาข้างหน้าเลยก็คือใช้ได้นะเอาไว้ปิดเกมได้
ส่วนสำหรับ nanjamo นะครับก็จะเป็นสาวสตรีมเมอร์นะครับแล้วก็เป็นหัวหน้ายิมครับประเภทไฟฟ้าครับแล้วก็ในรูปภาพนี้ครับก็บ่งบอกถึงความเป็นเอกลักษณ์ของนางนะฮะมีรูปพิกาชูแล้วก็มีอีวุยครับที่อยู่ในส่วนของหวานนั่นเองนะครับนะเป็นการใช้งาน
ก็คือจริงๆแล้ว nanjamo SAR เนี่ยเราจะเห็น nanjamo ที่เป็นที่นิยม
ครับ
มีอีวุยมีพิกาชูนะเรียกว่าความนิยมทุกอย่างเนี่ยรวมเข้าไว้ใน
<chuckles>
SAR ใบนี้เลย
ครับผม
แล้วก็หลายคนก็จะเรียกน้องฟันฉลาม
อา
เพราะว่า nanjamo เขาฟันเขาจะเป็นขีดๆนะอันนี้ก็เป็น2เทรนเนอร์สาวที่เรียกว่าเป็นที่นิยมที่สุดแล้วก็ถ้าหากว่าเปิดขึ้นมาได้ดีใจไว้เลย
แน่นอนครับ
เพราะว่าเรามีสิ่งที่ทุกคนต้องการอยู่ในมือแล้วนะครับตอนนี้เราก็ผ่านไปหลายตัวแล้วตัวที่ต้องการที่สุดตัวที่เท่เทรนเนอร์ใช่ไหมแล้วก็โปเกมอนที่เป็นที่รักของใครหลายคนต่อไปจะเป็น
<chuckles> ครับ อา
SAR ของโปเกมอนที่เรียกว่าเอาไปใส่
อืม
deck ไหนก็ได้
อา
ก็คือว่าได้มายังไงก็หาวิธีใช้ได้นะครับนั่นก็คือใบนี้เลยนี่ครับ
ครับผม
Mew EX SAR นั่นเองนะครับจะเห็นว่าสวยมาก
โอ้โฮ ใช่ครับ
อันนี้ art จะมีความสไตล์คล้ายๆกับพิกาชูก่อนหน้านี้เหมือนกันนะ
แน่นอนครับ
เพราะว่าเขาอยู่ในเมือง
อืม
นะครับแล้วก็ ผมรู้สึกว่าผมชอบ art เนี่ยเพราะว่าผมรู้สึกว่าคนในเมืองก็ดู happy ดี สีสันสดใสมากเลยนะครับแล้วที่เขาอยู่ได้ทุกๆ deck เพราะว่าความสามารถของ Mew EX นะครับก็คือ Restart จั่วจนบนมือมี3ใบ
ครับผม
คล้ายๆบีดารุแต่หมายถึงว่าเขาลงได้เลย
ใช่ครับ
นะครับแต่ว่าเงื่อนไขอาจจะยากกว่านิดนึงนะ3ใบ
อา
ต้องทิ้งการ์ดให้หมดอะไรแบบนี้นะครับเรียกว่าเป็นหนึ่งใน SAR ยอดนิยมนะครับใช้ได้จริงนะครับและแน่นอนครับหายากด้วย
ครับผม แน่นอนอันนี้คือตัวหน้ากล่องที่ใครๆก็ต้องการอยู่แล้วนะครับ
ผมรู้สึกว่ามิวเนี่ยก็เป็นหนึ่งในโปเกมอนที่เรียกว่าเป็นที่รักของชาวโปเกมอนเหมือนกันนะ
ครับผม
นอกจากอีวุยนอกจากพิกาชูเพราะจะเห็นว่ามิวเนี่ยก็ออกมาเรื่อยๆทุกครั้งที่มิวออกมาเนี่ยเก่งตลอด
จริงครับ <chuckles>
เก่งตลอดเลยนะครับและตอนนี้ก็มีไม้ใช้อีกแล้วนั่นก็คือมิว EX แบบ SAR ด้วยนั่นเองต่อไปเรียกว่าเป็นหมวดสุดท้ายของเราแล้วที่เราอยากจะแนะนำนะครับอยากจะให้มีเก็บเอาไว้แล้วว่าถ้าหากว่าเอาไปทำเป็น
เอาล่ะ
deck มาเล่นเนี่ยมันจะมีความฟินมาก
อื้อฮือ
สนุกมากนะครับนั่นก็คือ SAR แล้วก็ AR ของการ์ดที่เรียกว่ามีร่างวิวัฒนาการครบ
ต้องสวยด้วยนะ
ใช่แล้วนะครับก็คือครบหมดเลยนี่แบบนี้เลยครับแบบนี้เลยของผมเป็นแก๊งของเดคานุจัง
ของผมเป็น Secret ครับ
คือเนี่ยมันจะมี AR
อา
ตั้งแต่ร่างพื้นฐานขึ้นมา
อืม
ร่าง 1 แล้วก็ของเดคานุจังก็เป็น EX เนาะก็เป็นร่าง 2นะครับส่วนเซเก็บเหมือนกันเลยนะครับก็คือพวกนี้เนี่ยมันมี
ครับผม
art สวยแบบครบทุกตัวถ้าหากว่าเราไปเล่นสมมติว่าเล่น deck น้ำ
โอ้ บอกเลยว่ายังไงก็ต้องอร่ามไว้ก่อนนะครับเพราะ deck น้ำเนี่ยก็เป็น deck ที่ค่อนข้างจะหรูเยอะอยู่เหมือนกัน <laughs> ใช่ครับ
ใช่เขาเล่นเซเก็บกัน2ตัวอยู่แล้วเดี๋ยวนี้นะในปัจจุบันเพราะฉะนั้นก็ต้องมีเซบีเอ2เนอะเซเก็บ2หรือว่าจะใส่เซโบไปสัก1ตัวก็ได้
อืม อา
พวกการ์ดที่มีร่างวิวัฒนาการครบถ้าหากว่าเอามาเป็น deck โปรดของเรา
อา
เราจะสามารถทำให้ deck นั้นสวยมากๆได้อย่างปัจจุบันนี้ผมเล่นเดคานุจัง
จริงครับ
สนุกมากเลยเดคานุจังเวลาเล่นนี่คือมันเหมือนกับว่าการ์ดบนมือยิ่งเยอะยิ่งตีแรง
<chuckles> ใช่ครับ
ชาร์จแล้วก็ตีนะถ้าหากว่าเอาไปเล่นแบบนี้เนี่ยมันก็ได้ครบทั้ง3ไปหู deck เราก็จะสวยน่ารักมากๆนะครับนี่ก็คือ
อื้อฮื อ
AR นะครับแล้วก็ SAR ที่เราอยากจะแนะนำอยากจะให้เพื่อนๆมีไว้ในปัจจุบันเนอะอย่างเช่นถ้าหากว่าเพื่อนๆเปิดได้เซเก็บก็เก็บไว้เลยเพราะว่ามันจะใช้อีกนาน
ครับผม อืม นะครับ ใช่ครับแล้วก็เป็น deck สามัญก็ว่าได้ของ deck น้ำนะครับ
ใช่แล้วนะครับหรือว่าจะเป็นมิวนะก็ใส่ได้ทุก
ครับผม
deck อะไรแบบนี้นะครับเอริกะนะคำเชิญของเอริกะนะครับหรือว่าจะเป็น
อา
nanjamo พวกนี้นะครับได้มาโอ้โหทั้งเอาไปเล่นได้นะครับทั้งสวยงามด้วยแล้วปัจจุบันนี้นะครับก็จะมี AR กับ SAR อีกเยอะแยะมากมายให้พวกเราได้ไปตามหานะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยจะเห็นว่าทุกๆชุดที่ออกมา
อืม อืม
จะมี AR กับ SAR ตลอดเก็บกันฟินมากๆ
ให้ทุกคนได้แบบลุ้นเก็บแบบว่าใครเป็นสายคอลเลกชันก็ต้องเรียกว่าต้องซื้อทุกชุดนะครับ
หลายคนเนี่ยไปลุ้นตอนเปิดใช่ไหมจะได้
ทำไมครับ
AR กับ SAR ตอนไหนแต่ผมเนี่ยลุ้นตั้งแต่มีการประกาศออกมาแล้วว่าตัวที่ผมชอบอ่ะ
อืม <chuckles> มันมีไหม <laughs>
มันจะมีไหมคืออย่างล่าสุดนะผมดีใจมากที่เฮราคอสมี
อา
เพราะเฮราคอสเนี่ยมันสวยมากเหมือนกันเนอะมันจะมีมาเรื่อยๆแหละนะครับก็รอลุ้นกันว่าโปเกมอนตัวโปรดของคุณเนี่ยมันมี AR ไหมหรือว่า
อา
ในอนาคตจะมีหรือเปล่าและนี่ก็เป็น AR แล้วก็ SAR ทั้งหมดนะครับในตอนนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีแล้วก็ขอให้เปิดได้กันเยอะๆนะครับตอนนี้ใกล้เข้ามาแล้วสำหรับ
อา
Pokemon World Championship
ครับผม
นะครับของปี 2023 ปีนี้จัดที่โยโกฮาม่าก็เตรียมตัวแล้วก็มาติดตามพวกเรานะครับทั้งผ่านใน Channel ก็ได้
ได้ครับ
นะครับหรือหลายคนปีนี้ไปที่ World Championship เหมือนกันก็เผื่อจะได้ไปเจอกันที่นั่นนะครับก็ปีนี้จะเป็นปีที่สนุกมากๆของโปเกมอนแน่นอนนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับก็จะจบไปเพียงเท่านี้ครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด
อืม
Subscribe ให้กับพวกเราด้วยนะครับเรามาติดตามกันใหม่นะครับในสัปดาห์หน้าวันนี้เม้าท์มอยหน้ายิมจากไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ